กะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับผมมื้อนี้กะมี แก้วนะครับ นี่ สิมากินบักม่วงครับมื้อนี้ สิรอกินเบิดคู่ต้นรอด ไอ้ล่ะต้นนี้มีวะ ต้นนี้มีมันหน่วยหน่อยนะครับ เดี๋ยวสิไปเบิ่งต้นทั้งหุ่นครับ นำมาเลย ครับโกกม่วง หนึ่ง สองสามสี่ห้าโกกนะครับ พี่น้อง
อู้มันบอกว่า
โอ้
กินกันนะ
โอ้แต่เสียบครับพี่น้องยางมัน มาครับ อือหือ หอมบัวกับปลาแดกครับพี่น้อง จวด อืมหืม สุดยอด อืม สุดยอดครับผม กินต้นละหน่วยพ่อนะครับผม ต้นนี้หน่วยหนึ่งจมผุนหน่วยหนึ่งจมผุนหน่วยหนึ่ง มาคำสุดท้ายแล้ว มึงพี่น้องเอ้ยตาเสียบคัก มาพี่น้องนำมา ต้นที่สองพี่น้อง เอาหน่อยหน่อยเรียกหน่อยหน่อยยึดถึง โอ้เก่งที่ไหวดูเก่ง
เกี่ยวแบบ
ครับพี่น้อง หน่วยที่สองต้นที่สองของเรา ไก่อยู่สัตว์ ว่ามันไก่โพดหรอ
พอดี
อุ้ย มันครับ อืม อู้แมงมัน หอมบัวครับพี่น้อง อู้ สุดยอด อืมเหียปากครับ พามาเลาะท่งนาครับวันนี้ เบิ่งบรรยากาศรอบๆ ครับ เหลือสี่ต้นนะครับ เหลือตัวครับ เบิ่งพี่น้อง อื้อสุดยอดครับเจียวปลาแดก ฝากกดไลค์ด้วยครับไปต้นต่อไป อืม พวกนี้น่าจะบ่เป็นหมากนะครับผม สองต้นนี้บ่มีนะครับไปกกหุ่นเลยครับผมไป ต้นที่สามครับพี่น้อง ต้นที่สามที่มีหน่วย สองต้นบ่มีนะครับผม สุดยอดอีหลีพี่น้อง สุดยอด อืมไอ้เหี้ยลมพัดมาพี่ อืม เงินนี่คือบ่มือคือหมูใช่ป่ะ ส้ม ต่อไปนะครับ มา ไปละ โอ้ยลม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  โอ้ย ตัวยหอมบัวบ่ได้พี่น้อง นี่ อืม เออ มะม่วงสดจากต้นนะครับผม ปลาแดกนะครับ อืมหามึงเลย มันกูสิซูนแล้วบ่บัดนี้ อ๋อปลาแดกครับพี่น้อง เฮ็ดอวยช่วยอยู่บางทีล่ะ สุดยอด อืม อืม ไหนล่ะ ตัวหอมบัวบ่ได้อืม นะครับ อืม อืม โอ้ยาง จวดพี่น้องจวด น้ำลายแตกที่เนาะหมู่เจ้า อืม อืมเต็มข้างกู เอ๊ะ มาสีแม่มึงเอ้ย นะครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮียเฮียเฮีย อืม สุดยอดนะครับ หอมบัว กับปลาแดก เข้ากันอีหลีพี่น้อง มึงครับ โอ้ยน้ำลายแตกที่ละหมู่เจ้า มา จวด อืม อ่าส้ม บักม่วงบ่ทันไงก็ส้ม มึงครับ ตอนน้อยๆอยู่ไสล่ะ พี่น้อง เอ้ยน้ำลายแตก อืม อืม เลยเถอะ โอเคนะครับผมกะเสียเอาคือมากินเที่ยงนะครับบัม มากับกินทีน้อยพอแล้ว ครับ กะฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมเลยครับสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับผมลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า ไป